นี่เรามาทำของหวานอิตาเลียนกันนะคะ Tiramisu ส่วนผสมที่เราจะใช้มีดังนี้เลยค่ะ กาแฟที่เราใช้จะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วตาลก็จะเติมน้ำตาลลงไปในกาแฟให้มันมีรสหวานหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเราตีครีมเราจะไม่ใส่น้ำตาลลงไปอะค่ะ ก็เอาขนมปังลงไปแช่ในน้ำกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ตัวขนมปังดูดน้ำกาแฟเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาไปเรียงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียงมากน้อยตามที่เราต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำตัวครีมกันนะคะ พอดีในตู้เย็นเรามีแต่ครีมชีส เราเลยเอาครีมชีสมาแทนมัสคาพอนนะคะ ครีมชีสเราออกมาตั้งทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ เพื่อให้ตัวครีมชีสนิ่มที่สุดเท่าที่จะนิ่มได้ แล้วเราก็มาตีกับครีมใส่วานิลาเอเซนส์ลงไป พอครีมเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ขนมปังที่เราทำทิ้งไว้ตอนแรกนะคะ พอทาครีมทั่วแล้วเราก็โรยด้วยผงโกโก้นะคะ โรยผงโกโก้เสร็จเราก็จะเอาขนมปังมาวางอีกชั้นหนึ่งนะคะ เหมือนขั้นตอนแรกแต่ว่าทำชั้นที่2ค่ะ จะได้เต็มถ้วย เสร็จแล้วค่ะ Tiramisu ของเราจะบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนไปกินของที่อิตาลีจริงๆเลยนะคะ ไม่หวานไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ กลมกล่อมมาก